นี่คือการตัดแว่น Progressive ที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยครับ หลังจากที่มีปัญหาสายตายาว มัธยาคือร้านแว่นตาที่ควบคุมมาตรฐานโดยจักษุแพทย์และตัดแว่นโดยทีมนักทัศนมาตรเป็นการลงทุนกับสายตาที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
อยากตัดแว่นตา progressive ต้องมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
อ่ะโอเคคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับ เขาถามว่าสวัสดีครับอาจารย์ประภาสและคุณเบิร์ตอยากสอบถามความคิดเห็นของอาจารย์หน่อยครับอย่างพวกหุ้น CPALL BEM H Home Pro BDMS CPN ซึ่งผมมองว่าหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นแข็งแกร่งที่สมัยก่อน PE 30 บวกบวกตอนนี้ต่ำกว่า
อืม
20 ทุกตัวอาจารย์มองว่าหุ้นพวกนี้มีโอกาสกลับไปเท่าเดิมไหมครับหรือกาลเวลามันเปลี่ยนไปแล้วขอบคุณที่ชี้แนะ
โอ้ถามได้ดี โอ้ถามได้ดีมากๆครับ พี่เล่าแบบนี้นะว่า <coughs> ถ้าเราย้อนเวลากันนิดนึงนะเบิร์ตนะว่าไอ้ช่วงที่ CPALL Home Pro P 30 เท่าเนี่ย เขามีการเติบโตของรายได้และกำไรเท่าไหร่ โอเคปะ
อืม
พี่เล่าให้ฟังนะครับHomePro นะครับตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2000 พี่เปิดงบให้ดูก็ได้แป๊บนึง ตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2016 นะครับนะรายได้ของ Home Pro เนี่ยโต 4 เท่า 4 เท่านะ 8 ปีนะ 8 ปีนะโต 4 เท่านะครับ 8 ปีโต 4 เท่า <coughs> กำไรเนี่ยโตประมาณ 5 เท่า นี่ Home Pro นะ
อืม
แต่หลังจากนั้นนะครับ Home Pro เนี่ยนะเขา 8 ปีต่อมาเนี่ย Home Pro โตแค่ 20% รายได้
อ่า
กำไรโต 50% คำถาม <coughs> ถ้าเป็นเราอ่ะเราอยู่ 2 ช่วงเวลาเนี่ยเราจะซื้อ Home Pro ด้วยราคาเท่ากันไหม
ไม่
เนี่ย อ่ะดูของจริงกันนะครับนี่กำไรสุทธิแล้วกันนะจำมันที่กำไรสุทธิเลยแล้วกันนะขี้เกียจลากไปนะ2008นะกำไร959ล้านนะครับ2017ก็ได้อ่ะ2018ก็ได้อ่ะเบิร์ตเนี่ยให้ดูนะว่ากำไรทั้งเติบโตดีอยู่ไหมเบิร์ตดูนะดูกำไรสิ เติบโตปีละแบบ
อืม
18% 15% 10% เห็นไหมครับนี่คือปี19เลยก็ได้ครับเบิร์ตก่อนโควิดเลยก็ได้
อืม
959ล้านถึง 6,000 ล้านโตกี่เท่าครับเนี่ย10 11 ปีครับโตกี่เท่าครับ900มา 6,000 น่ะกี่เท่าวะ6เท่ากว่า
หก กว่าอืม
ใช่ไหมครับ6เท่ากว่าอ่ะ จากปี19เนี่ยมาดูถึงปัจจุบันแทนถึงปี2025 6,100 5,000 โอเคโควิดช่างมัน โควิดช่างมัน2ปีนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับอ่ะต่อมาครับ 6,200 6,400 6,500 ปีนี้ก็ย่อลงนิดหน่อย 6,200 สังเกตไหมว่าตั้งแต่ปี19จนถึงปี24ก็ได้กำไรโตกี่เปอร์เซ็นต์เบิร์ต 19ถึง24โตกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10
5ครับผม300ล้านเองครับโต 5% ครับ ใช้เวลากี่ปีครับ1
อ๋อ
2 3 4 5 5ปีโต 5% เฉลี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ถึง 1%
โอ้โอ้โฮเออครับ
ใช่ป่ะครับแต่ก่อนหน้านั้นคือโต10ปีเนี่ย6เด้ง กำไรนะเฉพาะกำไรอย่างเดียวนะ10ปี6เด้งก็เลยเซว่าปีโตเฉลี่ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์โตเฉลี่ยปีโห 50-60% เลยนะ
อืม
คำถามคือตอนนั้น P 30เท่าแล้วหลังจากนั้นนะมันควร P 30เท่าหรือเปล่า ทีนี้
อืม
เราตั้งคำถามต่อเอ้าแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยกับตอนนี้มันจะกลับไปโตเท่าเดิมไม่ได้หรอ มาดูสาขากันนะครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้โฮมโปรก็ไม่ถือเป็นหุ้นแข็งแกร่งถือเป็นหุ้น growth
ใช่ถูกต้อง <coughs> มาดูสาขากันนะพอดีว่าตอน 2008 เนี่ยพี่จะไม่ได้บันทึกไว้แล้วนะคือลบไปรอบนึงแล้วนะครับ แต่เล่าให้ฟังไม่เป็นไรนะครับสาขาโฮมโปรเบิร์ตตอนปี 2008 เนี่ยประมาณสัก20สาขาประมาณนะบวกลบนะ20สาขาตอน 2008 20 สาขา
อืม
จาก20อ่ะเพิ่มเป็น80เพิ่มเป็น80กว่า
อืม
จาก40เอ้ยจาก20อ่ะเพิ่มเป็น80กว่าเพิ่มมา4เท่า
อืม
กำไรโต6เท่าสาขาเพิ่ม4เท่าโอเคปะ
อืม
แต่หลังจากปี1819มาครับดูครับว่าสาขาเพิ่มขนาดไหน <coughs> จาก80เนี่ยนะเป็น90เพิ่มมา10สาขา10สาขาใน5ปี <coughs> ปีละกี่สาขา ปีละ2สาขาพี่ถามว่าเพิ่มมากี่เท่าจาก80เป็น90อ่ะเพิ่มมากี่เท่า เพิ่มมาแค่ 10% ป่ะ
อืม
ใช่ไหม 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ10นิดๆเองนะถูกต้องไหม10นิดๆเองนะประมาณ10
10 กว่าเปอร์เซ็นต์กว่า อืม
10 34% เองนะแต่10สาขาเนี่ยเพิ่มมา 14% ใน5ปีนะ ใน5ปีนะ นั่นแปลว่าปีละกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ปีละ 2% ถูกป่ะครับ
อืม
สาขาเพิ่มปีละ 2% แต่ก่อนหน้านั้นน่ะ10ปีนะ10ปีเนี่ยเพิ่มมา 400% นะ
อืม
ใช่ไหม10ปีเพิ่มมา400เอ้ย ไม่ใช่4ถูกแล้ว4 400% 10 4 4เท่าไงถูกแล้ว 400% เนี่ยหาร10ปีคือปีละ
ก่อน
40% นะ เห็นภาพไหม
อืม
10ปีแรกเนี่ยสาขาเพิ่มมา 40% ต่อปี5ปีหลังล่าสุดเนี่ยสาขาเพิ่ม 2% ต่อปี คำถามเรายอมซื้อใน P 30เท่าไหม
อืมไม่
ใช่ปะเห็นภาพไหมครับประมาณนี้นะครับนั่นก็ ทีนี้มาดูต่ออีกแล้ว90สาขาเนี่ยมันจะเพิ่มไปได้อีกกี่เท่า นี่ดูอนาคตและดูอนาคตและ คำถาม ถ้าเราอยากได้ P 30เท่าเนี่ยอย่างน้อยมันต้องโต4เท่าเหมือนกันใน10ปีข้างหน้า
อืม
ตอนนี้มี90มันจะโตไปเป็นเท่าไหร่9 4 3 6 360สาขาได้ไหม ตอนนี้90สาขานะเรานึกภาพถึงโฮมโปรก่อนนะโฮมโปรสาขาหนึ่งใหญ่ไหม
ใหญ่ อืม
ใหญ่มากตอนนี้มี cover เนี่ยเกือบทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วถูกต้องไหมครับ
อืม
เกือบทุกจังหวัดเรียบร้อยแล้วโตโอเคมันจะกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพเป็นหลักจริงไหมครับในกรุงเทพมีเป็น10สาขาเลยถูกต้องไหมครับแต่ตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ย
ครับ
cover เกือบทุกจังหวัดหมดแล้วคำถามคิดว่ามันจะสามารถขยายเติบโตไปอีก4เท่าได้ไหมครับ เห็นภาพไหม ก็ไม่น่าจะได้จริงปะ
ถ้าในไทยไม่ได้แล้ว
ไม่น่าจะได้แล้ว ไม่น่าจะได้แล้ว เนี่ยเห็นภาพไหมดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ Home Pro เนี่ยจะกลับไปมี PE 30 เท่าเนี่ยพี่ว่าก็ ยากนะ นี่มาดูต่อเครื่องยนต์ต่อไปคือต่างประเทศล่ะต่างประเทศโตได้ไหม
เขาก็เลยต้องไปเน้นเมกาโฮมถูกเปล่าครับแต่มันก็
ใช่แต่ Mega Home ยอดขายก็เล็กกว่า <coughs> เยอะ
อืม
Mega Home ตอนนี้ก็30สาขาแล้วนะ
อืม
ก็30สาขาแล้วนะแล้วก็ Mega Home เนี่ยยอดขายต่อสาขาก็เล็กกว่า Home Pro เยอะพอสมควร Home Pro เนี่ยกลมๆ600 Mega Home เนี่ยกลมๆ400 <coughs> ประมาณนี้
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ฐานมันใหญ่ไงครับเบิร์ตใช่ไหมครับคือคำถามคือต้องเมื่อกี้เราคุยกันแล้วนะว่า ยอดขายมันโตปีนึงแบบโห 20-30% เลยนะ มันโตเยอะมากนะแต่ตอนนี้ฐานโฮมโปรมันใหญ่มากๆแล้วอะ get ไหมฮะโอกาสที่มันจะโตปีละ
อืม
20-30% มันยากมากๆอะ พอเห็นภาพไหมโต 10% นี้ก็ว่ายากแล้วอะ โต 20-30 นี่เลิกพูดเลยดีกว่า
อืม
นะครับประมาณนี้ มาดู CPALL บ้าง CPALL อยู่ไหน นี่ CPALL ดู CPALL บ้างนะครับ ให้ดูกำไรเลยนะ กำไรสุทธิบรรทัดนี้กำไรนะครับ 3,300 นะครับมาเป็น 22,000 ปี 19 โตกี่เท่ากำไรอ่ะ7เท่า
อืม อืม
ใช่ไหม 7เท่า
อืม 31
ใช่ไหม7 3 21 7 เท่า
ครับ
7เท่าอ่ะมันโต 700% ใน10ปี 700% ใน10ปีปีละกี่เปอร์เซ็นต์ ปีนึงเกือบ 70% ใช่ไหม
โอ้โฮอืม
ประมาณนั้นนะครับ <coughs> แล้วให้ดูช่วงปี19ถึงปีปัจจุบันครับ 22,000 เป็น 28,000 โตกี่เท่าครับ6ปีหลังสุดโตกี่เท่า ก็โตสักกี่เปอร์เซ็นต์วะ ไม่ถึง 50% ด้วย
6,000
ถูกไหม ไม่ถึง 50% ด้วยนะ6ปีอะ
อืม
6ปีอะไม่ถึง 50% นะ
อืม
ก็เฉลี่ยปีละ 4-5% ใช่ไหมฮะ 4-5% เองต่อปีคำถามคือมันควรจะได้ PE 30 เท่าเท่าเดิมไหม เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
อืม
แล้วมองต่อในอนาคตด้วย ในอนาคตเนี่ยสาขามันเพิ่มขึ้นจากไม่กี่พันมาเป็น 15,000 เพิ่มขึ้นกี่เท่าจาก 3,000 เป็น 15,000 เพิ่มขึ้นกี่เท่า5เท่าสาขานะ สาขาเพิ่มขึ้น5เท่า แต่จาก 15,000 เนี่ยคิดว่าจะไปเป็น 45,000 ไหมล่ะ
<chuckles>
ใน10 ปีข้างหน้านะ ก็ไม่น่าจะได้ใช่ปะ
อืม
นึกภาพออกไหมตอนนี้เขาตั้งเป้านะครับ CPALL เนี่ยตั้งเป้าขยายสาขาปีละ700นี่มัน key point ก็คือฐานที่ยังใหญ่ขึ้นด้วยนึกภาพออกไหมครับ แต่ตอนนี้มีประมาณ 15,000 กว่าแล้ว มี 15,000 กว่าแล้วคำถามคือ700สาขาเนี่ยต้องใช้เวลากี่ปี ถึงจะเพิ่มขึ้นได้อีกเท่าตัวเอาหมื่นเอาเท่าไหร่ตั้งไว้เนี่ยเอา 15,000 สาขาตั้งหารด้วย700สาขาต่อปี ก็ใช้เวลาอีกประมาณ21ปีเท่านั้นเอง
อืม
ใช้เวลาอีกประมาณ21ปีเพื่อจะทำได้อีก 15,000 สาขาไง get ไหมฮะ get ปะเห็นภาพปะ อีก21ปีอะบีเบิร์ดไม่ใช่บีขอโทษ
อืม <chuckles>
เออนะครับ
อืม
เห็นภาพมันก็โอ้โหมันก็นานอะ นานเป็นแบบหลายเท่าตัวใช่ไหมครับประมาณนี้ ก็เห็นภาพว่า การเติบโตมันลดลงแหละเบิร์ดว่าง่ายๆดังนั้นโอกาสที่คนจะซื้อในราคาเท่าเดิมพรีเมียมเท่าเดิมเนี่ยมันก็น่าจะยากนะพี่ว่า เต็มที่นะเบิร์ดนะเต็มที่เลยนะถ้า demand เนี่ยมันกลับมาจริงๆนะพี่ว่ามันก็อาจจะดันหุ้นพวกนี้ไปได้สัก PE ประมาณ20เท่าอะไรเงี้ย20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้เต็มที่นะคิดว่าเต็มที่
อืม
ครับถ้าไม่เงินมันกลับมาจริงๆครับ
อืม
แต่30คิดว่ายากมาก
โอเค อ่ะก็น่าจะชัดเจนแต่ว่าถ้า เรียนในคอร์สพิพาทปกติ จริงๆนอกจากเรื่องการเติบโตมันก็มีปัจจัยอื่นๆอีกใช่ป่ะครับอีกสัก
ใช่ใช่
2-3อย่าง
อืม
ที่มันมีผลต่อ PE เนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งจริงเราก็เคยพูดไปหมายถึงว่าพี่ภาคก็เคยพูดไปในคลิปฟรีหลายอันแหละแต่ว่าในนั้นก็จะรวมหมดเลยนะครับ
อืมๆ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณสำหรับ คำถามทุกคำถามนะครับสนุกมากเลยนะคำถามหลากหลายนะ ก็ถามกันเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวเอามาตอบให้แล้วก็มีหลายคำถามยังไม่ได้ตอบนะครับที่เข้ามาช่วงหลังก็พอดีเราหายไปสัปดาห์นึงนะก็เลย
อืม
ค้างเยอะ <laughs> นะครับ
ครับ
เดี๋ยวก็จะมา ตอบเหมือนเดิมนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามนะครับถ้าใครสนใจคอร์สหุ้นมือใหม่ VI Turn Pro นะครับที่เรียนสดผ่านซูม4วันครึ่งแล้วก็มี member ต่ออีก2เดือนนะแล้วก็ต่อหลังจากนั้นอันนี้ ก็แล้วแต่ว่าจะต่อหรือเปล่าซึ่งก็จะเน้นลงทุนแบบนักลงทุนเต็มเวลานะทำเนื้องาน
อืม
ทุกอย่างแบบ
ใช่
เต็ม steam นะครับเพื่อให้เราเข้าใจหุ้นที่จะลงทุนให้แบบ ทะลุปรุโปร่งที่สุดจะได้ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็ดูกันหลายๆตัวจะได้แบบมีทางเลือก ให้ กระจายความเสี่ยงให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับแล้วก็เหมาะกับความเข้าใจของแต่ละคนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็อีกอันนึงคือคอร์ส หุ้นปันผล super dividend นะครับใครที่แบบอยากซื้อเพื่อเน้น passive income นะครับ โดยที่ทำเนื้องานน้อยกว่าความเสี่ยงน้อยกว่าแต่ผลตอบแทนก็น้อยกว่านะครับ ก็ แต่ว่าก็จะ มั่นคงกว่าความเสี่ยงน้อยกว่า
อืม
ก็
ใช่
เป็นคอร์สไอ้ super dividend นะครับก็ลองดูรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ สนใจตัดแว่นเลนส์ progressive นะอายุ 40 up เริ่มมีปัญหาสายตายาวนะครับลองดูมัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์นะครับตัดโดยทีมจักษุแพทย์และทีมนัก ทัศนมาตรนะครับโอเคพี่ภาคก็ใช้อยู่เป็นปีกว่าแล้วนะครับก็ใช้ดีครับ
ใช่ครับ <coughs> ครับบุคลิกเราด้วยครับแล้วก็มันต้องใช้แว่นหลายอันแล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงลืมเสี่ยงหายอะไรพวกนี้ครับ
โอเคก็
สะดวกมากๆครับผม
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณพี่ประภาสด้วยที่มาให้ความรู้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ